นี่ตอนนี้เราอยู่กับสินค้าที่ทุกบ้านต้องมีเราเรียกได้ว่าเป็นสินค้าประจำบ้านได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าการตัดผมด้วยตัวเองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวไปแล้วนะคือเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย
อืม ใช่
เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ด้วย คุณต้องระวังเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาดเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแล้วสะดวกสบายแน่นอน
อืม
คืออย่างง่ายๆเลยคุณพ่อไว้เล็มหนวดในห้องน้ำ
ค่ะ
คุณพ่อหยิบออกไปตัดผมคุณลูก คุณแม่ตัดให้คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช
คือสะดวกสบายมากๆ
่
และที่สำคัญคือนอกเหนือจากความสะอาดเรื่องเชื้อโรคเรื่องโรคต่างๆแล้ว
อืม อืม
ตัวนี้ประหยัดมากนะคะ คือมีไว้คือประหยัดมากเลย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องออกไปตัดข้างนอกตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้ววันนี้เรามากับรุ่นใหม่ ซึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้คือชุดตัดแต่งทรงผมของ Smart Tech นะคะ
ค่ะ
ชุดเดียวจบแน่นอน ตัวนี้โดดเด่นเรื่องดีไซน์ดีไซน์ของเขาจับถนัดมือนะคะแล้วก็มีหวีรอง
เออ สวยมากนะ อืม
ซึ่งหวีรองของเขาเนี่ยปรับได้ถึง
ค่ะ
สิบ เบอร์เลย และทั้งหมดที่คุณได้ไปไม่ต้องเสียหลายพันเพราะวันนี้ต้องบอกเลยว่าชุดตัดแต่งทรงผม
ใช่ ค่ะ
Smart Tech ตัวนี้นะคะ คุ้มค่ามากับโปรโมชั่นที่ต้องบอกว่าเป็นสินค้าประจำบ้านได้ว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง เรามาซื้อไว้ติดบ้านไว้ดีกว่านะคะ กับโปรโมชั่นของเราค่ะ ชุดตัดแต่งทรงผม Smart Tech ค่ะ ปัตเตอร์เลียนพร้อมหวีปรับระดับได้ถึง สิบ เบอร์ ปกติแล้วราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้ฟรี Smart Tech Gift Set ให้ไปด้วย คุณจะได้ชุดใหญ่เลยได้ตั้งแต่ผ้าคลุมผมนะคะ มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และยังมีผ้าคลุมตัดผมอีกมูลค่า สาม ร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอนะคะ เรายังมีไดร์เป่าผมให้อีกมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท มีที่หนีบผมค่ะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และก็ยังมีเซตหวีจัดแต่งทรงผมให้อีกถึง สิบ ชิ้น มูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ต้องบอกว่าราคาทั้งหมด พร้อมกับของแถมเนี่ยปกติต้องจ่าย สี่พันห้าร้อยสี่สิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ พิเศษมาก จ่ายในราคาที่เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และสินค้าของเรารับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีปัตตาเลี่ยนดีๆไว้ใช้ติดบ้าน แล้วก็วันนี้ต้องรีบจัดเลยนะคะ เรารับประกันให้คุณ หนึ่ง ปีขนาดนี้มีจำนวนจำกัดจริงๆ รีบโทรมาค่ะ เบอร์นี้นะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ราคาคือดีมากเลยนะทาราถ้าเทียบกับการที่เราจะต้องออกไปตัดผมทุกเดือน
ดีมากคุ้มมาก
ทุกเดือนแล้วคนที่ต้องตัดบ่อยๆ และอาชีพที่ต้องผมสั้นตลอดเวลานะคะ ต้องเสียเงินตลอด และเรื่องความปลอดภัยเชื้อโรคล่ะเราก็ไม่รู้ เรามีเองดีกว่าไหมติดบ้านไว้ดีกว่า
อืม แต่เอาเป็นว่าจะให้ดูว่าอันเนี้ยตัดดียังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้ช่างตัดผมเนี่ยใช้
ค่ะ
Smart Tech ตัวนี้ในการตัดเลยดีกว่านะคะตอนนี้เราก็อยู่กับช่างท็อปนะคะอยู่ในรายการกับเราด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาให้ช่างท็อปเริ่มตัดได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ช่างท็อปของเรานะคะก็จะมาตัดผมให้
นี่
อันนี้ก็คือแบบของเราเนี่ยจะเป็นเด็กนักเรียน ซึ่งแน่นอนว่าผมยาวเร็วไหมทารา
อืม ผมยาวเร็วแล้วต้องตัดผมบ่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีไว้แบบนี้นะหมายความว่าคุณไม่ต้องไปร้านไม่ต้องเสียเงินในการตัดผมถูกไหมเพราะว่าเนี่ยใช้ตัดได้เลย
อืม ถูกต้อง ใช่ และอยากจะบอกว่าเวลาตัดผมทีเข้าร้านทีนะคะ เสียตังค์ทุกครั้งแล้วราคาแตกต่างกันอะถ้าเด็กเล็กนี่ก็สตาร์ทนะเกือบร้อยแล้วนะ แปดสิบปาไปร้อยยี่สิบก็มีเด็กโตขึ้นมาหน่อยร้อยขึ้นค่ะ ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะ ร้อยห้าสิบถึงสามร้อย หรือแวะไปโกนหนวดนิดนึงแค่นั้นเอง หกสิบ บาทนะกำลังกำลังจะบอกว่าถ้าเรามีติดบ้านไว้ล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะตัดเราตัดเองได้ บางคนชอบตัดเองไง หรือว่าบางคนมีแม่บ้านที่บ้านตัดผมให้ที่บ้านเราก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์แล้วออกจากบ้านไปบ่อยๆนั่นเองค่ะเห็นไหมมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะ
อืม ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่านี่คือปัตเตอร์เลียนจาก Smart Tech นะคะจุดเด่นของเขาคือเรื่องดีไซน์คุณเห็นความโค้งมนตรงนี้ไหมจะมีการโค้งมนนิดนึงไม่ได้ทำมาเพื่อดีไซน์สวยนะแต่เพื่อให้เข้าแล้วรับกับรูปมือแบบนี้ตามหลักสรีรศาสตร์เพราะฉะนั้นเวลาคุณจับคุณจะรู้สึกว่าเออกระชับเข้ามือและนี่คือความสำคัญของเขาคือทำให้เราไม่เมื่อยเวลาตัดไปตัดมามันจะไม่เมื่อยอุ้งมือเพราะว่ามันเข้ากับอุ้งมือพอดีเลยและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกคือเขาเป็นแบบไร้สายเห็นไหมคะไม่สามารถไม่ต้องเสียบสายก็เปิดเครื่องได้แบบนี้ซึ่งดียังไงคุณไว้ในห้องน้ำ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คุณพ่อเอาไว้เล็มหนวดเขาในห้องน้ำหน้ากระจกสามารถทำได้เองหรือบางทีอยากจะออกไปตัดผมคุณลูกข้างนอกก็คือไม่ต้องให้ผมกระจัดกระจายอยู่ในบ้านเพราะต้องใช้ปลั๊กไงไม่ต้องพ่วงปลั๊กออกไปไกลๆแต่ตัวนี้สามารถเอาออกไปตัดข้างนอกได้เลยพกง่ายใส่ไว้บนรถใส่ไว้ในกระเป๋าได้เลยนะคะแล้วฟังเสียงของเขาตัวนี้จะบอกเลยว่าเขาเป็นมอเตอร์พลังสูงนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเรื่องการตัดผมเลยนะคะแล้วก็หัวตัดของเขาเนี่ยเป็นใบมีดสแตนเลสซึ่งมีระบบลับคมเองตลอดเวลาเวลาเราเปิดนะเขาจะขยับแบบนี้เร็วๆเพราะฉะนั้นนี่คือการลับคมของเขาอัตโนมัติยิ่งตัดยิ่งคมและปลอดภัยคุณดูดิ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่กินเนื้อไม่มีการระคายเคืองแต่อย่างใดเห็นไหม
อ
คือืถูไปบนมือได้เบอร์ได้เลยไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ
ม
แต่ด้วยความเป็นอย่างนี้นะ จะบอกเลยว่าเทคโนโลยีมุมตัดของเขาเป็น สามสิบ องศา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการตัดของคุณจะง่ายมากนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเห็นถูมือไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ดูนะนี่คือสายไฟทองแดง
อืมอืมอืม
และเราจะตัดให้ดู
อืม คือเทียบกับเส้นผมใช่ไหมทารา
เห็นไหม เห็นสายกระเด็นออกไปแบบนี้ไหม คือจะให้ดูเลยว่าตัวนี้เนี่ย
เออถ้าเกิดจริงๆนะเส้นผมเนี่ยอ่อนกว่าเยอะ
อ้อ
แต่เนี้ยคือเส้นเนี้ยโอ้เส้นใช่
แข็งแรงมาก เส้นแบบนี้คือแข็ง
ค่ะ
มากกว่าเส้นผมเราหลายเท่าเลยนะคะ
อืม
คือหนากว่าเยอะแต่ตัวนี้ก็ยังสามารถตัดได้นะคะ
ค่ะ
แล้วไม่พออีกหนึ่งอย่างเราอยากจะบอกว่าเขามีหวีรองมาให้
ค่ะ
ซึ่งหวีรองของเขาเนี่ยมีมาให้สองอัน คุณไม่ต้องรู้สึกว่ามันน้อยแต่อย่างใด เพราะหวีรองของเขาตัวตัวแรกเลยขนาดที่หนึ่งเนี่ยความยาวตัดได้ตั้งแต่ สี่ถึงสิบหกมิลลิเมตรนะคะ ซึ่งเปรียบเทียบได้ก็คือเหมือนเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า แล้วหวีรองขนาดที่สองตัวนี้ความยาวคือ
ค่ะ
สิบแปดถึงสามสิบมิลลิเมตร คือเทียบเบอร์หกถึงเบอร์สิบ คุณอยากรู้ว่าหนึ่งอันเนี่ยทำไมทำได้ถึงห้าเบอร์ เดี๋ยวเราให้นภัสทำให้ดูค่ะ
ง่ายมากนะคะ ก็แค่ใส่ลงมาแล้วก็กดลงไปเขาจะลงล็อกพอดีเลย
อืม
แล้วเขาก็ปรับระดับได้ด้วย แล้วการปรับระดับตรงนี้มีตัวเลขบอกด้วยค่ะ ง่ายมากเลยเนี่ยว่าเราปรับไปถึงเบอร์ไหนแล้ว เพราะเราได้หมุนได้ถึง ห้า ระดับด้วยกันนะคะ
คือหมุนเอาแบบนี้ได้เลย
ถูกต้องแล้วขนาดนี้ที่เห็นนะคะก็คือเบอร์ หนึ่ง ถึงเบอร์ ห้า ก็คือขนาดความยาว สี่ถึงสิบหก มิลลิเมตรนั่นเอง แต่เราก็มีอีกหนึ่งเบอร์ให้อย่างที่บอกก็คือรองรับให้เลยนี่อีกหนึ่งขนาดของเราเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือ สิบแปดถึงสามสิบ มิลลิเมตรสำหรับความยาวของเบอร์นี้เบอร์ หก ถึงเบอร์ สิบ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะบอกว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยง่ายมากอีกอย่างหนึ่งเป็นแบบไร้สายใช่ไหมคะ พอไร้สายแล้วตัวแบตเตอรี่เขาอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเปิดใช้งานนี่ค่ะ ไฟติดด้านล่าง คือกำลังใช้งานอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ชาร์จแบตครั้งหนึ่งใช้ยาวๆไปเลยค่ะ เอามาดูอีกหนึ่งอย่าง ตัดผมไปแล้วใช่ไหม แน่นอนว่าเศษผมเนี่ยจะค้างอยู่ เพราะฉะนั้นพอค้างอยู่มันจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค เรามาทำความสะอาดกันค่ะ จุ่มน้ำให้ดูเลย เพราะว่ารุ่นนี้กันน้ำได้ค่ะ
นี่เปิดเครื่องด้วยจุ่มน้ำด้วยถูกไหม
เปิด ใช่ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วจุ่มไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ คือไม่มีปัญหาอะไรเลยเห็นผมไหมคะ ออกมาเยอะเลยดูสิ เนี่ยคือทำความสะอาดได้เกลี้ยงเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่กลัวว่าปัตเตอร์เลียนเนี่ยใช้แล้วจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคไหมไม่แน่นอนสุขอนามัยดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราทำความสะอาดได้กันน้ำได้ มาเช็ดกันดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะเช็ดออกเรียบร้อยแล้วเราจะมาทดสอบตัดให้ดูกันนี่เห็นไหมคะว่ายังคมอยู่หรือเปล่าเปิดแบบนี้เลยนะ และเดี๋ยวมาตัดกันดูนะคะ นี่
ใช้ลวดสายไฟเหมือนกันดูสิ
ลวดเหมือนกันดูสิ นี่ โอ้โหนี่ค่ะ
บอกแล้วว่าเขาคมจริง
ใช่คมมากนะคะ เตียนเลยและอีกอย่างนะคะ นี่ก็ยังใช้งานได้ปกติดูดีอยู่เห็นไหมคะเนี่ยการรับประกันของเขารุ่นนี้นะคะ สบายหายห่วงเลยหนึ่งปีเต็มค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีของแถมที่จัดให้คุณเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็น Smart Tech Gift Set เลย ตั้งแต่ที่คุณได้ไปเนี่ยผ้าคลุมตัดผมค่ะ นี่นะคะได้ใช้จริงๆเลยนะสำหรับผ้าคลุมของเรา
หายากนะปกติถ้าไม่มีให้เนี่ยไม่รู้จะใช้อะไรเห็นคนใช้ถุงขยะกันโหนพัด
อืม โอ้โห อันนี้ไม่ต้องลำบากมีให้ครบเลยแม้แต่เซ็ตหวีก็ให้เนี่ยค่ะที่ให้ไปตั้งสิบชิ้นเลยและที่สำคัญไดร์เป่าผมให้ไปด้วยนะล่ะ
อืม อืม
ใช้ได้ดีมากเพราะว่าไดร์เขาก็ค่อนข้างจะมีความแรงอยู่นะ
ค่ะ
และมีผ้าคลุมผมให้อีกนะคะของแถมเราจะเป็นการคละสีไปให้ค่ะดีขนาดนี้ได้เป็นเซ็ตคุ้มขนาดนี้ที่หนีบผมก็ได้เห็นไหมคะต้องรีบมีแล้วแหละสำหรับปัตเตอร์เลียนของเรานะ
นี่โอ้โห
ค่ะอุ้ยเป็นไงบ้าง
ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยถือว่าเร็วมากืเลยถามสักนิดนึงดีกว่าว่าช่างท็อปหลังจากใช้แบตเตอรี่ของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ ม เร็วนะเร็วนะ
ครับก็ตัดเร็วครับตัดง่ายครับ
อืม
ไม่
ง่ายเร็ว
ไม่กินหนังศีรษะลูกค้าด้วยครับ
เจ็บบ้างไหมเมื่อกี้
อ๋อ ต้องถามคุณนี้ว่าเออเขาบอกไม่กินเนี่ยไม่เจ็บเลยแล้วเป็นยังไงบ้างคะการตัดอืม
ไม่ไม่เจ็บ อืม น้ำหนักล่ะคะ
น้ำหนักเบามากเลยครับ
เบามากเนาะอืม
อืมแล้วเห็นว่าใช้แล้วแบบเหมือนตัดได้เร็วขึ้นเพราะอะไรอะคะตัวมอเตอร์เขาเกี่ยวไหม
ใช่ครับมอเตอร์มีพลังสูงด้วยครับเลยทำให้
อืม
อ๋อ
ตัดเร็วขึ้นครับ
ก็ตัดง่ายขึ้นใช
อ๋อนี่ก็สำคัญนะอื่
ถ้างั้นเดี๋ยวขอดู
มนะ
before after กันสักนิดนึงนะคะว่าก่อนตัด
ค่ะ
เป็นยังไงนะคะ
อ่าไปดูกันดูสิ ก่อนตัดหลังตัดชมพร้อมกันเลยว่ามีความแตกต่างจริงๆเลยนะคะและคิดดูถ้าเกิดว่าที่บ้านเรามีไว้ตัดเองนะคุณแม่นี่นะเดี๋ยวนี้ทุกวันทุกคนเปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นการตัดผมเองแล้วนะทารา
อืม อืมก็เนี่ยเนาะปิดเทอมปล่อยผมไว้ยาวๆแบบนี้นะคะบางทีเนี่ยก็ต้องมาตัดทำความเรียบร้อยแบบนี้ก่อนที่จะไปเรียนแล้วก็บางทีนะเด็กผมยาวไว
ค่ะ ใช่
จะไปตัดที่ร้านตลอดก็ไม่ไหวแพงเพราะฉะนั้นตัดเองก็ได้ยิ่งง่ายๆแบบทรงนักเรียนแบบนี้ตัดได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ น่ะดูสิพอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องก็ happy มีความสุขนี
เรียบร้อยเลยเห็นไหม่
อ่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เซตดีๆแบบนี้นะคะซึ่งไม่ได้แค่ปัตเตอเลียนนะคุณได้เป็นเซตใหญ่เลยนะคะคุ้มๆแบบนี้ไว้ที่บ้านเรามีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะคะต้องรีบตัดสินใจแล้วแหละเพราะมีจำนวนจำกัดชุดตัดแต่งทรงผม
อืม
Smart Tech ของเรานะคะเป็นปัตเตอเลียนพร้อมหวีปรับระดับสิบเบอร์ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะวันนี้แถมฟรีไปด้วยกับ Smart Tech Gift Set นะคะก็จะได้อะไรไปบ้างมาดูกันเลยตั้งแต่ผ้าคลุมผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะยังมีผ้าคลุมตัดผมให้อีกมูลค่าสามร้อยเก้าสิบ บาทตามมาด้วยไดร์เป่าผมอีกหกร้อยเก้าสิบ บาทมีเครื่องหนีบผมอีกค่ะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่พอนะยังมีเซตหวีจะแต่งทรงผมให้อีกสิบชิ้นเลยค่ะมูลค่าสองร้อยเก้าสิบ บาทเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่คุณเห็นรวมของแถมแล้วมูลค่าทั้งหมดคือ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะแต่วันนี้พิเศษมากเพราะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสินค้าเรารับประกันให้คุณอีกหนึ่งปีเต็มด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ต้องรีบตัดสินใจนะคะเราจะต้องมีปัตเตอร์เลียนติดบ้านไว้จะได้ใช้งานกันง่ายๆนะคะเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
หลังจากที่ได้ทดลองใช้ชุดตัดแต่งทรงผม Smart Tech แล้วนะคะ มีความรู้สึกชอบมากค่ะ เพราะใบมีดมีความคม ไม่กินหนังศีรษะ และสามารถที่จะเข้าเส้นผมได้ทุกประเภท มีน้ำหนักเบา ใช้งานได้สะดวก แถมชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะคะ สามารถใช้งานได้หลายชั่วโมง ในเรื่องของความคุ้มค่าชุดตัดแต่งทรงผม Smart Tech จัดให้เต็มจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหวี ผ้ารองคลุมตัด ไดร์เป่าผม ที่หนีบผม ซื้อครั้งเดียว ตัดได้ทุกทรง คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ
รู้สึกชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าใช้งานง่าย น้ำหนักเบา และที่สำคัญคุณแม่ไม่ได้เป็นช่างตัดผมมืออาชีพนะคะ แต่ก็สามารถที่จะตัดแต่งให้คุณพ่อและคุณลูกหล่อทั้งคู่เลยค่ะ
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์แบบนี้ออกไปไหนก็ไม่ได้ การมีชุดตัดแต่งทรงผม Smart Tech เอาไว้ในบ้าน ช่วยให้สะดวกไม่ต้องเสี่ยงออกไปติดเชื้อโรคข้างนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับสองคนพ่อลูกเนี่ยถ้าออกไปตัดผมข้างนอกอย่างต่ำๆต้องมีครึ่งพันนะครับ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ วันนี้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าเราจะได้เป็นชุดจัดแต่งทรงผมเลยนะ ของแบรนด์ Smart Tech ก็คือเขาได้ทั้งปัตเตอร์เลียนได้ทั้งของแถมอีกเยอะแยะมากมายหลายชิ้นมากๆค่ะ
อืม
เป็นราคาที่คุ้มมากนะคะ กับการลงทุนซื้อครั้งหนึ่งได้เครื่องดีๆไปใช้ไว้ติดบ้านไว้ด้วย
ไม่แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาจะมองว่าเอ๊ะแล้วฉันซื้อไปฉันจะตัดได้ไหมเอาอย่างนี้ประสบการณ์ตรงเลยเพราะว่าซื้อแฟนซื้อมาแฟนเป็นตำรวจต้องตัดผมตลอดมีการตรวจผมตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิด
อืม ค่ะ อ่ะอ่ะ ค่ะ
YouTube ตามแล้วเราตัดตามมันทำได้นะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะคือการตัดผมง่ายมากหรือแม้กระทั่งบางคนคิดว่าไม่อยากตัดแล้วแต่ซื้อไว้เถอะเพราะว่าเวลาคุณไปตามร้านน่ะมีของตัวเองไปให้ช่างก็ถือว่าปลอดภัย
นี่ อืมใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ เออ อย่างนั้นก็ได้นะคะนี่ลืมนึกไปเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ เรามาดูวิธีการใช้ว่าช่างนะคะ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมีแบบคนที่สองนะคะ มาให้คุณได้ดูกันว่า
อ่า
ตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง สำหรับน้องคนนี้ก็
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างท็อปตัดเลยละกันนะคะไม่ให้เสียเวลาเริ่มได้เลยนะคะนี่คือคนที่สองของเราดูสิด้วยความง่ายของเขาเราใช้ระยะเวลาการตัดแป๊บเดียวเลยตัดได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับแบบเราคนที่สองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นมัธยมปลายละนะคะเพราะฉะนั้นผมนี่ก็จะหนาเยอะมาก
อืม
และที่สำคัญนะคะ ก็จะเริ่มมีเครา มีจร มีหนวดใช่ไหมพาราเนาะเออก็จะต้องมีการเล็มการตัดกันสักนิดนึงนะคะ
อืม นี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกตัดได้ตัวนี้ใช้สะดวกใช้ง่ายอย่างที่บอกก็คือน้ำหนักเขาเบาและเขาเป็นไร้สายด้วย
ถูกต้อง ใช่ คือการจับเนี่ยจะถนัดมือขึ้นมากกว่าเดิมนะ และตัดง่าย นี่คือตัดง่ายจริงๆ เอาเป็นว่าคนที่ไม่เคยตัดผมมาก่อนนะคะ
อืม
ก็ใช้งานได้
ไม่ยากขนาดนั้นจริงๆเปิด
อืม
YouTube ตามตัดได้เลยนะคะคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้เป็นช่างก็สามารถตัดได้นะคะและตัวนี้อย่างที่บอกก็คือเขาไร้สายพกพาสะดวกเพราะฉะนั้นคุณชาร์จทีนึงใช้ได้หลายครั้งแล้วดีไซน์ของเขาออกแบบมาให้จับแล้วถนัดมือไม่เมื่อยนะ
ถูกต้องค่ะ อืม ถูกต้อง เพราะอะไรรู้ไหม เขามีเทคโนโลยีมุมตัด สามสิบ องศา และอีกอย่างนะคะ หัวตัดใบมีดเขาเป็นแบบสแตนเลสค่ะ
อืม
คือเวลาตัดไปก็จะมีลักษณะการแบบว่า
รับคม
รับคมให้ไปด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปแล้วจะทื่อใช้ได้ยาวนานเลยค่ะ
แล้วก็คมจริงแต่ไม่กินหนังศีรษะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ระคายเคืองในการตัดนะคะแล้วก็สามารถล้างทำความสะอาดได้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเรื่องเชื้อโรคเลยค่ะ
อืม จัดโปรให้เลยชุดจัดแต่งทรงผม Smart Tech ค่ะ ปัตเตอร์เลียนพร้อมกับหัวปรับระดับได้ถึง สิบ เบอร์ด้วยกัน ราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ฟรี Smart Tech Gift Set ให้ไปด้วยนะคะ คุณจะได้ของแถมเยอะมากเริ่มตั้งแต่นี้เลย ผ้าคลุมผมมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ยังมีผ้าคลุมตัดผมให้อีกนะคะ มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไดร์เป่าผมมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท ที่หนีบผมก็มีให้นะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และแน่นอนสิ่งที่ต้องได้ใช้มีให้อีกนะคะ เป็นหวีจัดแต่งทรงผมให้เป็นเซตเลย สิบ ชิ้นมูลค่า สองร้อย เก้าสิบ บาทค่ะ เพราะฉะนั้นมูลค่าตั้งแต่ปัตเตอร์เลียนพร้อมกับของแถมทั้งหมดรวมแล้วอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ แต่วันนี้ราคาพิเศษจริงๆ คุณจ่ายในราคาที่เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และสินค้าของเรานะคะ รับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ ใครที่อยากจะตัดผมเองที่บ้านเป็นห่วงเรื่องในสุขอนามัยความปลอดภัยเชื้อโรคต่างๆ มีติดบ้านไว้ตัดเองดีกว่า เบอร์นี้โทรมาสั่งซื้อกับเราได้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ Smart Tech ชุดตัดแต่งทรงผมครบจบในชุดเดียวเลยค่ะ ด้วยการออกแบบปัตเตอร์เลียนให้ตรงตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้การตัดผมของคุณจะสะดวกและก็ง่ายดายมากๆค่ะ
Smart Tech ชุดตัดแต่งทรงผมมอเตอร์พลังสูงนะคะ ตัดแต่งทรงผมได้อย่างรวดเร็วค่ะ ตัวนี้ปลอดภัยไม่กินหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ชาร์จเพียงหนึ่งครั้งเนี่ยใช้งานได้ยาวนานค่ะ
Smart Tech ชุดตัดแต่งทรงผมนะคะใบมีดสแตนเลสค่ะ เป็นระบบลับคมอัตโนมัติด้วย ฟังก์ชันหวีรองแบบใหม่ สอง ขนาดค่ะ สามารถปรับรองเบอร์ได้ถึง สิบ เบอร์เลยค่ะ
Smart Tech ชุดตัดแต่งทรงผมกันน้ำได้นะคะ ล้างทำความสะอาดได้ค่ะ ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรีย
Smart Tech ค่ะ ชุดตัดแต่งทรงผมนะคะ วันนี้ปัตเตอร์เลียนพร้อมหวีปรับรองเบอร์ สอง ขนาดค่ะ ราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประกอบไปด้วยของแถมที่คุณจะได้นะคะ มีผ้าคลุมตัดผมมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ไดร์เป่าผม หกร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องหนีบผม เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซ็ตหวีอีก สิบ ชิ้นมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาท และยังมีผ้าเช็ดผมอีกมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รวมมูลค่าพร้อมของแถมทั้งหมดนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ วันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ปัตเตอร์เลียนรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ ด่วนนิดนึงเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ โทรมาสั่งซื้อกับเราได้ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
หลังจากที่ได้ทดลองใช้ชุดตัดแต่งทรงผม Smart Tech แล้วนะคะ มีความรู้สึกชอบมากค่ะ เพราะใบมีดมีความคม ไม่กินหนังศีรษะ และสามารถที่จะเข้าเส้นผมได้ทุกประเภท มีน้ำหนักเบา ใช้งานได้สะดวก แถมชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะคะ สามารถใช้งานได้หลายชั่วโมง ในเรื่องของความคุ้มค่าชุดตัดแต่งทรงผม Smart Tech จัดให้เต็มจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหวี ผ้ารองคลุมตัด ไดร์เป่าผม ที่หนีบผม ซื้อครั้งเดียว ตัดได้ทุกทรง คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ
ตัวผมเนี่ยเป็นทหารผมต้องสั้นตลอดเวลา ถ้าสมมติว่าเราออกไปตัดผมบ่อยๆ มันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองเงินโดยใช่เหตุนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออ มันน่าจะดีกว่านะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตัดแต่งทรงผมได้จากที่บ้านด้วยตัวเองนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นทหารไม่ได้เป็นช่าง เราก็ไม่เคยตัดผมมาก่อน แต่พอได้ลองใช้ชุดตัดแต่งทรงผม Smart Tech นะครับ มันใช้งานง่ายมากเลยครับ ตัดผมเองครั้งแรกนะครับ ง่ายจริงๆเลยครับ ปลื้มมากเลยครับ
ต้องบอกว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะมีปัตเตอร์เลียนไว้ที่บ้านดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยหรือว่าทุกคนเลยแหละตอนนี้นะคะเขาจะไม่ใช้ปัตเตอร์เลียนร่วมกัน
อืม
เพราะว่าเขากลัวในเรื่องความปลอดภัยก็ไม่รู้ว่าเชื้อโรคนะคะ
จริง
จะมาจากไหนนะอาจจะมาจากสิ่งที่เราใช้ร่วมกันก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น ตัดให้สะอาด ตัดแล้วปลอดภัย แล้วตัดง่ายๆ ตัดทรงไหนก็ได้นะคะ มือใหม่ไม่เคยตัดก็ใช้ได้ค่ะ กับปัตเตอร์เลียน Smart Tech อันนี้แนะนำจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ เรามาดูกันสักนิดนึงดีกว่าตัวนี้นะคะ โดดเด่นของเขาคือเรื่องดีไซน์
ค่ะ
ดีไซน์สวยไหมสวยค่ะ ใช่ แต่อีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูคือนี่ความโค้งมนของเขาตรงนี้เขาทำมาให้เพื่อตามหลักสรีรศาสตร์
อืม
เพราะฉะนั้นเราจับไปจะรู้สึกว่ากระชับจับถนัดมือแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกคือเขาเป็นแบบไร้สาย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เวลาคุณจะใช้มันใช้งานได้ง่าย คุณอยากจะเอาไว้ในห้องน้ำเล็มหนวดเคราได้ คุณอยากจะเอามานอกบ้านตัดผมให้ลูกตัดผมให้คุณพ่อตัดได้ตัวนี้นะคะ แล้วพกพาสะดวก เก็บใส่กระเป๋าเก็บไว้บนรถก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณฟังเสียงเขานะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์พลังสูง
อืม
เพราะฉะนั้นการตัดของคุณจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และรองรับกับดีไซน์ของเขาด้วย เพราะฉะนั้นความเมื่อยมือเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
อืม
นะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือหัวตัดของเขา ตรงนี้หัวตัดของเขาเป็นใบมีด ซึ่งจะขยับและรับใบมีดความคมเองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นยิ่งตัดยิ่งคมนะคะ ปลอดภัยไม่กินเนื้อด้วย และอีกหนึ่งอย่างก็คือมุมตัดของเขา มุมตัดของเขาเป็นมุมตัด สามสิบ องศาแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดง่ายตัดเร็วไม่เมื่อยค่ะ แล้วดูสิเขาไม่กินเนื้อเลยเห็นไหม
อืม
จะดูเลยว่าไถไปกับมือแบบนี้เลย แล้วคุณดูสิว่ามือไม่เป็นอะไรเลยและตัวนี้ยิ่งตัดยิ่งคมเพราะรับคมอัตโนมัตินะคะ
อืม
แต่ว่าจะให้ดูในความไม่กินเนื้อของเขา
ค่ะ
คุณดู นี่คือสายไฟทองแดงนะ แล้วดูนะเราจะตัดให้ดูแบบเนี้ย
โอ้
คือตัวนี้คุณก็รู้สายไฟทั้งหนาและแข็งกว่าเส้นผมของเราเยอะมาก
ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็ยังสามารถตัดได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความคมของเขาไม่ต้องห่วง แต่อีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะบอกซึ่งพิเศษมากๆ ตัวนี้จะมีหวีรองมาให้สองขนาด
ค่ะ
ขนาดแรกเนี่ยคือขนาดความยาว สี่ถึงสิบหก มิลลิเมตร หรือว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า ส่วนขนาดที่สองเนี่ยคือขนาด สิบแปดถึงสามสิบ มิลลิเมตร ความยาวคือเออความยาวคือ สิบแปดถึงสามสิบ มิลลิเมตร ก็คือเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก ซึ่งสองอันทำไมทำได้สิบเบอร์ เพราะเวลาเบอร์หกถึงเบอร์สิบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสองอันเนี่ยทำไมทำได้ เพราะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วการใช้ใส่และถอดง่ายมาก เดี๋ยวเราจะให้ณภัทรทำให้ดูนะคะ
เอามาดูกันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เราก็แค่ใส่แล้วกดลงให้ตรงล็อกแบบนี้นะคะ และอย่างเวลาเราปรับระดับนะคะ เนี่ยรุ่นนี้โอ้โหดีมากเลย มีตัวเลขบอกด้วยว่าปรับไปถึงระดับที่เท่าไหร่ได้แล้วนะคะและขนาดที่เห็นตรงนี้นะคะ
อืม
ก็คือขนาดเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้านั่นเองก็ปรับไปได้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ และขนาดนี้นะคะเขาก็จะมีความยาวอยู่ที่ สี่ถึงสิบหก มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ แต่เราให้สองเบอร์ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนี้ค่ะ สองชิ้นที่คุณจะได้ไปนี่นะคะ
อีกชิ้นหนึ่งก็จะสูงขึ้นมาหน่อ่ย
ใช ก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะคะ ขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ ก็คือ สิบแปดถึงสามสิบ มิลลิเมตร เบอร์หกถึงเบอร์สิบ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราอยากจะให้ดูว่ารุ่นนี้เนี่ยนะคะ ไม่ ไม่มีสายไร้สายและเป็นแบตเตอรี่ในตัวเวลาเราเปิดใช้งานไฟจะติดด้านล่างแบบนี้ เพราะฉะนั้นชาร์จแบตครั้งหนึ่งจะสามารถใช้ได้อย่างยาวนานเลยค่ะ ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นเยอะเลย แต่พอตัดไปแล้วแน่นอนเศษผมอะไรต่างๆจะค้างอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดกันโดยที่รุ่นนี้กันน้ำได้เราจะยังไม่ปิดเครื่องและจุ่มน้ำให้ดูเลยค่ะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดนะคะว่าเอ๊ะเขาทำความสะอาดแล้วกันน้ำไปด้วย ได้จริงหรือเปล่าเห็นเศษผมไหมคะ
จุ่มไปแบบนี้ได้เลย
หลุดออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของเชื้อโรคต่างๆ ที่จะเป็นแหล่งสะสมอยู่นะคะ ทำแบบนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดกันนิดนึงนะคะ
เช็ดหน่อย
เช็ดกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัดให้ดูเลยแหละว่าเออยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเปิดแล้วนะอ่ะตัดกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะให้ตัดให้ดูก็คือ
นี่คือสายไฟลวดทองแดงเหมือนกันนะคะ
ลวดเออเนี่ยแบบนี้นะคะ ตัดง่ายมากดูสิคมมากแล้วตัดได้ไวมากนะคะ จับก็ถนัดมือเบามือด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากจะได้สบายใจหายห่วงเลย แล้วเพิ่มการรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็ม นอกจากนั้นของแถมมาดูกันค่ะ โอ้โหให้เยอะมากเป็น Smart Tech Gift Set เป็นชุดใหญ่เลยนะ ตั้งแต่ผ้าคลุมตัดผมนะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องอยากได้เพราะว่าต้องได้ใช้นะคะ รวมไปถึงเซตหวีค่ะโอ้ให้ไปหลายชิ้นด้วยเหมือนกันนะ เอาไปจัดแต่งทรงผมได้ตามสบายเลย
อืม
และยังมีไดร์เป่าผมก็ให้ไปด้วยค่ะ ต้องบอกว่าของแถมนี่คือได้ใช้ทางบ้านเลย
ใช่ ครบเซตเลย
อ่ะนอกจากนั้นมีผ้าคลุมผมด้วยนะคะ อันนี้คุณแม่บ้านแบบสระผมทำผมเสร็จก็คลุมผ้าตรงนี้ได้เลยที่หนีบผมเราก็มีให้ด้วียค่ะ
ที่หนีบผมก็ม อืม
อ่า
นี่นะคะ แล้วก็จะบอกว่าเสร็จแล้วสำหรับนายแบบคนที่สองของเรานะคะ
โอ้โห มาดูกันหน่อยนี
อันนี้จะเปลี่ยนทรง่ขึ้นมาเป็นมปลายหน่อยเนาะ
อ่าใช่แล้วค่ะ
อืม
แต่ก็มาคุยกับพี่ช่างเรานิดนึงเนาะ
อ่าถามช่างท็อปหน่อยพอเปลี่ยนมาเป็นทรงนี้ก็ยังตัดง่ายเหมือนเดิมไหมคะ
ตัดง่ายเหมือนเดิมครับผม เพราะ
อืม
อืม
เป็นมอเตอร์พลังสูงด้วยครับ
ค่ะ
อืม
เลยทำให้กินผมง่ายตัดง่ายครับ
อ
อ๋อืเนื่องด้วยพลังสูงพอดีการตัดก็คือเหมือนง่ายขึ้นเยอะเลย
ม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เมื่อยไหมคะเวลาตัด
อืม
ไม่เมื่อยครับเพราะน้ำหนักเบามากเลยครับ
เบาเนาะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเคยใช้มีสายมามันหนักกว่ากันเยอะ
ค่ะ อา
ใช่ครับ
เนาะอืม
อาอาอาก็คือตัดนานได้นะคะแต่งทรงผมได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดู before after กันค่ะ
นี่เห็นไหมจะให้ดูว่า before after ของเขานะคะ
อื มต่างกันนะ
ต่างกันมากคือเครื่องเดียวเอาอยู่ สามารถตัดทรงไหนก็ได้ที่คุณอยากตัดแบบเนี้ย
ค่ะ
ได้เลย แล้วดูเลยว่าเรียบร้อยแล้วเนียบขึ้นมามาจากตัวแบตเตอเลี่ยนตัวนี้เลย
ถูกต้องนะคะ อย่างที่บอกไปปัตเตอร์เลียนของเรานะคะ ช่างใช้แล้วบอกชอบ เพราะด้วยความที่จับถนัดมือคือตัดหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่เมื่อย คือถือใช้ได้นานเลย
ค่ะ
และอีกอย่างจับถนัดมือขึ้นเยอะเลยใช้งานง่ายๆด้วยค่ะ
อืมดีจังเลยอย่างเงี้ยเราควรมีไว้ที่บ้านเป็นอย่างยิ่งเราบอกแล้วว่าคุณมีไว้ที่บ้านคือ
ดูสิ เออ
ประหยัดมากๆ
โปรโมชั่นของเราคุ้มจริงๆค่ะสำหรับชุดตัดแต่งทรงผม Smart Tech นั่นเอง ปัตเตอร์เลียนพร้อมหวีปรับระดับ สิบ เบอร์ค่ะ ปกติแล้วราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรี Smart Tech Gift Set ให้คุณไปด้วยนะคะ ก็จะได้ทั้งผ้าคลุมผมมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และยังมีผ้าคลุมตัดผมอีกมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไม่พอเราให้อีกหลายอย่างมากตั้งแต่ไดร์เป่าผม หกร้อยเก้าสิบ บาท ที่หนีบผมอีกมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ให้ไป และก็ยังมีเซตหวีจัดแต่งทรงผมให้อีก สิบ ชิ้นมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคารวมแล้วจะอยู่ที่ สี่พันห้า ร้อยสี่สิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ ราคาพิเศษมากเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น และสินค้าของเราค่ะ รับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ คุ้มแบบนี้มีติดบ้านไว้เถอะค่ะ จะได้ใช้ตัดผมกันง่ายๆนะคะ ด่วนนิดนึงนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ โทรมาเลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
สวยแบบนี้น้ำหนักเบาแบบนี้ดูสิแล้วรองรับสรีระได้ดีขนาดนี้คุ้มค่ามากจริงๆ
ถูกต้องนะคะและอีกอย่างนะ ปัตเตอร์เลียนของเราในวันนี้คุณซื้อแล้วคุณได้ของแถมอีกเยอะเป็นชุดใหญ่เลย ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จ่ายครั้งเดียวอย่างที่บอกจบจริงๆค่ะ ได้ทั้งหมดนี้ไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วคุ้มค่าแบบนี้รีบตัดสินใจนะคะ เพราะมีจำนวนจำกัดหมดแล้วก็จะไม่มีนะ
ใช่ค่ะ รีบโทรเข้ามาที่ Tiger Shopping นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับตัวปัตเตอร์เลียนของเรานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวติดตามชมกันต่อในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ